สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกหนังออนไลน์พบกับผมเช่นเคยกับดิวภควัฒน์นะครับ วันนี้นะครับมีข่าวนะครับว่าแมนยูเอาจริงนะครับจะไม่ยอมวืดอีกแล้วนะครับจะคว้านักเตะรายนี้มาให้ได้นะฮะหลังจากที่ส่งทีมงานนะครับไปกรุงอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับเพื่อไปเจรจาคว้าตัวแอนโทนีนะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลมาจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมให้ได้นะครับหลังจากที่เคยร่วมงานกับเทนฮากนะครับตอนนี้ครับแมนยูของเรานะครับต้องพลาดการคว้าตัวดาร์วินนูนเยสยิงทีมชาติอุรุกวัยนะครับจากเบนฟิก้าที่เลือกย้ายไปลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็อีกรายคือเยอรินทิมเบอร์นะครับกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับหลังจากตัดสินใจอยู่กับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมต่อไปนะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อการไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับรวมถึงนักเตะอีกหลายรายนะครับที่เป็นข่าวกับเราที่ยังไม่สามารถคว้าตัวได้นะครับเช่นแฟรงกี้เดยองครับจากบาร์เซโลนาและคริสเตียนอีเล็กเซนนะครับที่เพิ่งหมดสัญญากับแบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครย้ายเข้ามาสโมสรของเราเลยนะครับทำให้แมนยูของเรานะครับเอาจริงกว่าที่ผ่านมานะครับด้วยการส่งทีมงานไปหาแอนโทนีนะครับถึงแดนกังหันลมเพื่อเจรจาคว้าหนึ่งในเป้าหมายของเทนฮากมาให้ได้นะครับโดยคาดว่าค่าตัวที่แมนยูนำไปเสนอนั้นนะครับอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับแต่ต้องแย่งตัวกับสเปอร์ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเรานะครับทั้งนี้นะครับแอนโทนีนะครับย้ายจากเซาเปาโลนะครับมาอยู่กับอาแจกในปี สองพันยี่สิบ ทำได้ ยี่สิบสอง ประตูเลยนะครับแล้วก็อีก ยี่สิบ แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นทุกรายการรวม เจ็ดสิบเก้า นัดนะครับคว้าแชมป์เนเธอร์แลนด์นะครับสองสมัยนะครับและดัตช์คัพหนึ่งสมัยโดยนะครับแอนโทนีนะครับถือว่าเป็นแกนหลักของเอริกเทนฮากในการทำทีมสมัยที่อยู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมเลยนะครับและเขานะครับยังเป็นสมาชิกทีมชาติบราซิล ยู ยี่สิบสาม ชุดคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ นะครับเอาละครับผมก็เข้าใจเพื่อนๆหลายรายนะครับหลังจากที่สโมสรของเราเอ่อมีแต่ข่าวซื้อขายนักเตะนะครับในช่วงนี้แต่ว่ายังไม่มีนักเตะรายๆที่ปิดดีลได้นะครับผมก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันแต่ก็ยังจะเชียร์แมนยูของเราต่อไปนะครับไม่ว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่หรือว่าจะไม่ได้แชมป์ลีกนานแค่ไหนผมก็จะเชียร์ต่อไปนะครับแต่ว่าผมหวังว่าแมนยูของเราจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับฟังจนจบคลิปวิดีโอและเป็นกำลังใจให้กับสโมสรของเรานะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ